อัปเดตล่าสุดนะครับพี่น้องที่จะได้รับเงิน ห้าพัน งวดสอง ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดบอกว่าจะได้รับเงินภายในเดือนกันยายนนี้ครับแล้วจะมีใครได้บ้างมาดูกันเลยครับคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาได้มีการอัปเดตจากประกันสังคมนะครับบอกว่าจะมีการโอนเงินเยียวยารอบสองให้กับพี่น้องสิบสามจังหวัดเนี่ยประมาณเดือนตุลาคมแต่วันนี้ข้อมูลอัปเดตล่าสุดเปลี่ยนอีกแล้วนะครับบอกว่าสำหรับพี่น้องมสามเก้าและมสี่สิบนะครับจะได้รับเงินงวดสองในสิบสามจังหวัดนี้นะครับจะได้รับเงินภายในเดือนกันยายนส่วนวันที่เดี๋ยวรอรัฐบาลเคาะอีกทีนะครับอันนี้คือข้อมูลล่าสุดจากประกันสังคมนะครับแล้วก็พี่น้องมสามสามเงินรอบสองตอนนี้ถามว่าโอนเมื่อไหร่นะครับตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวรอนะครับเข้าประชุมของครม.อีกทีในวันที่เจ็ดกันยายนคือพรุ่งนี้จะมีการเข้าประชุมและจะมีความชัดเจนว่าพี่น้องมสามสามเนี่ยจะได้รับเงินเมื่อไหร่แต่มสามเก้า สี่สิบเนี่ยภายในกันยายนนี้ทีนี้สำหรับใครนะครับที่อยู่ในสิบเก้าจังหวัดหลังนะครับแล้วก็จ่ายเงินประกันสังคมหรือสมัครประกันสังคมมสี่สิบตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบสี่สิงหาคมถ้าวันนี้สถานะยังไม่ได้รับสิทธิ์อยู่รอเช็คสิทธิ์นะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเจ็ดถึงสิบกันยายนคาดว่าสถานะจะเริ่มเปลี่ยนครับขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากทางแฟนเพจแจ้งข่าวประกันสังคมนะครับซึ่งเขาเนี่ยสามารถโทรติดเบอร์หนึ่งห้าศูนย์หกแล้วก็มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับคำถามไหนที่สตางค์นำไปหาคำตอบแล้วได้คำตอบก็จะทำคลิปบอกคุณผู้ชมให้เป็นประโยชน์ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยข้อมูลมันอัปเดตใหม่ตลอดเลยถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ได้ติดตามอาจจะตกข่าวและอาจจะพลาดเงินได้กดติดตามและกดกระดิ่งกับช่อง satangmedia เพื่อไม่พลาดข่าวสารนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ